วันนี้วันจันทร์วันปกติแล้วปกติของการทำงานทั้งโลกกายมนุษย์มันต้องหาเลี้ยงอัตภาพ พระพุทธเจ้าตรัสว่าอยู่ทั้งโลกเป็นคารหัดผู้คลองเรือนทั้งหลายนี่ต้องขยันหาทรัพย์จึงงามแต่ทายูทางธรรมตรงกันข้าม ขยันหาทรัพย์ไม่งามนี่การที่จะอยู่ทั้งโลกองค์ประกอบที่จะทำให้หาทรัพย์ทั้งหลายได้โดย ไม่ยากได้มาแล้วปลอดภัยได้มาแล้วเป็นสุขจำต้องอาศัยการประพฤติธรรมการปฏิบัติธรรมทรัพได้มามากๆนะดีแต่การได้มานั้นเป็นการได้มา โดยอาศัยทางธรรมก็คือได้มาแล้วไม่เป็นโทษทั้งหลายเ <c oughs> จ้าของไม่ได้หวงแหนไม่ได้ไปแช่งไปแย่งไปชิงไปลักไปขโมยเอามานั่นแหละเรียกว่าได้มาด้วยธรรม ได้มาโดยธรรมะจะเป็นสุขจะไม่เป็นโทษในภายหลังกรรมเวรจะไม่ติดตามไปในปรพบเบื้องหน้าแม้ลืมตาอยู่ในปัจจุบันก็เป็นสุขนะอนึกถึงกรรมทั้งหลายการงานทั้งหลายที่ได้กระทํามา ปื้มปิติมองเห็นทรัพย์ที่ได้มานั่นแหละก็ปลื้มเป็นติว่าโอ้นี่เราได้มาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานเราได้มาด้วยจิตใจอิ่มเอิบปิตินะช่วยคนโน้นสงเคราะห์คนนี้ เราได้มาไยไปช่วยสร้างตึกสร้างคาลือหาตปราสาทให้คนอื่นเขาอยู่เขาอาศัย,เ,ยเขาอยู่แล้วเป็นสุขจากการที่เราไปสร้างให้ทำใหเ้เมื่อมานึกถึงก็เออเรามีส่วนทำให้ผู้อื่นเป็นสุขจากการประกอบอาชีพ รับสร้างบ้านสร้างเรือนนะอย่างนี้เป็นต้นนะมเนี่ยในขณะที่ได้ค่าจ้างเป็นทางเป็นการตอบแทนในทางโลกแต่ในทางธรรมนี่ยมีด้วยทําแล้วน่าอยู่น่าอาศัยทํำแล้วปลอดภัยคนอยู่ก็ไม่ไม่มีเสียงลั่นของพื้น ไม่มีเสียงลั่นจากหลังคาออทำให้แน่นหนาะถาวรออคนที่อยู่ก็เลยเป็นสุขคนสร้างนั่นแหละได้บุญด้วยแม้จะซื้อจะขายกันกี่ล้านกี่แสนก็นเถอะมันเป็นประเพณีทั้งโลกตอบแทนค่าน็อตค่าเหล็กค่าปูน ค่าเหน็ดเหนื่อยนะะแต่ไอสิ่งที่มันได้จริงๆเนี่ยเป็นรูปประธรรมนี่ก็คือการได้พักได้อาศัยแล้วเป็นสุขตีค่าตีราคาไม่ได้หรอกฉะนั้นคนสร้างทั้งหลายนี่ผู้รับเหมาผู้ก่อสร้างทั้งหลายนี่ถ้าพิจารณาให้ดีแล้วก็พวกนี้เป็นอาชีพที่จะได้บุญได้กุศลมากสร้างปัจจัยสี่ให้คน อยู่เป็นสุขตลอดชาติอย่างยิ่งของพวกเขายิ่งพวกที่มีหน้าที่ขนขวายหาให้เขากินอแม่ค้าแม่ค้าแม่ข,า,มข,า,มขายอาหารตามสั่งตามบอกนี่แหละโอ้ยเธอมีแรงวิ่งกันกว่ไขวายฉันเห็นแล้วปลื้มใจเหลือเกินทำไมอะ่ะ เออกินผัดไทยของฉันกินก๋วยเตี๋ยวจากร้านฉันกินข้าวราดแกงเออจากหม้อฉันปลื้มใจมีความสุขใจที่ทำให้เขากินอย่างดีเขาจึงมีแรงมีหน้าตาเบิกบานเมื่ออิ่มไงอิ่มแล้วเบิกบานไปแล้วหน้านิวคิ้วก็ขวดขมวดเข้ามาชีนนช้นุ้นชี้นี้ ตักใส่จานไปให้นั่งกินเออสิบนาทียี่สิบนาทีสภาพที่เดินออกไปอีกแบบหนึง่งเลยไอ้ตอนเดินเข้านี่มันลุกลี้ลุกลนเลยแต่เดินออกจากร้านแล้วเนาะโอ้ยิ้มแย้มแจ่มใสเลยเนี่ยออฤทธิ์ของข้าวฤทธิ์ของแกงมันออกมาทำให้เป็นสุขจากใครอะจากเราเป็นผู้จัดให้ถึงจะเรียกว่าขาย ให้ข้าล้างจานให้ข้าหุงข้าวให้ข้าผัดข้าแกงต่างๆเธอหลายเป็นการตอบแทนตามภาษามนุษย์แต่สิ่งที่เขาได้ไปจริงๆคือความสุขที่ได้กินอาหารต่างๆที่เราเตรียมไว้อย่างดีนะต้องเตรียมให้อย่างดีทําให้ดีให้สะอาดทั้งโลกเรียกว่าให้อร่อยด้วยออใช่ไหมออทางธรรมนั้นพูดไม่ได้ ก่าวถึงทั้งโลกนั่นแหละแม่ค้าทั้งหลายนี่แหละเขากำลังสร้างทานบาร,รมีอยู่อืมเขากำลังสร้างบุญสร้างกุศลอยู่ด้วยอาชีพเลยตื่นแต่มืดแติดึกตัวเองไม่ได้กินเองจะทําไว้เตรียมรอให้คนอื่นมากินนะรูปธรรมลึกๆมันคืออันนั้น เสียสละทุกประการไปตลาดอูจะต้องไปยืนเลือกเอกนะผักต้องสดอย่างนี้ต้องไม่ช้ำอย่างนี้อินี่เหี่ยวไหมขี่ใบดูแกะใบดมเนี่ยคัดหาสรรหาใช้ประสบการณ์ใช้ความชำนาญประกอบเข้าไปอีกหออวังจะให้เขาได้กินสิ่งที่ดี สุขภาพร่างกายจะได้ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยท้องไม่เสียป่วยอยู่จะได้หายจากการที่ได้กินข้าวแกงล้านเราเข้าวสุกข,ข้าวสวยสุกไม่สุกโอ้ลุบลุบร,ริบๆีบอย่าให้กินกินไปท้องอืดเออกินไปกลับเป็นทุกตามมาอีกไม่ได้จะบาปเนี่ยพิถีพิถันอยู่ในอาชีพของตัวเองนั่นแหละคืออาชีพที่สามารถ เป็นบารมีเป็นบุญในขณะเราประกอบอาชีพขณะมีชีวิตหลังจากตายทำลายขันไปแล้วนี่ผลตรงนี้เป็นผลบุญด้วยเป็นผลบุญอย่าไปคิดว่าโอ้ก็คิดแพงเงี้ยบุญบุญไม่มีกลับไปซ้ำเติมเขาอีกไม่ใช่ไม่ใช่ใชออ ไม่ไม่ใช่เป็นบาปอะไรเพราะอะไรเพราะไม่ได้บังคับไม่ได้บังคับให้ต้องมากินนะอะไรนะเขาเห็นเราเตรียมไว้ดีเออจัดไว้ดีใช้สิ่งที่ดีแม่จานไม่ช้อนก็โอ้เลือกที่ดีๆจะได้มีอารมณ์กินเยอะๆนะปรารถนาอย่างนั้นอ,อจะได้กินเยอะๆจะได้กินอร่อยกินโดยไม่สะดุดจิต เ,เตรียมไว้ให้อย่างดีที่นั่งกินก็อย่างดีในขณะกินโอ้กลัวจะเครียดมีอะไรน้องเน่งน้องเน่งเพินพ่นๆให้ฟังอีกเตรียมไว้ให้อย่างดีทุกประการผ้าเช็ดปากถ้าติดฟันอันนี้แคะฟันโอ้ยช่างดีแท้เป็นญาติก็ไม่ใช่ไม่รู้จักชื่อจากนามสกุลก็ลก แต่เตรียมไว้ให้เราอย่างดีอันนี้ไค่าเตรียมอย่างดีนั้นทั้งโลกมันก็มีค่าตอบแทนโอ้ค่าโต๊ะก็แพงค่าแจนจานอันนี้จัดไว้ก็แพงอืมอ่ะถ้าจะกินก็เลยค่าตอบแทนอาจจะสูงหน่อยแต่ก็ไม่ได้บังคับเลยนะอ,อว่าต้องมากินนะไม่กินตายนะโคมูเออ,คมคเอ,อไม่ใช่อย่างนั้นเลยนี่จึงไม่ได้บาปไม่เป็นบาป พิจารณาโดยถี่ท่วนทุกป,ประการแล้วอร้านที่ว่าขายอะไรแพงๆนี่ไม่ได้บาปอะ่ะเขาจะรู้เองแหละว่ามันแพงเกินไปไหมถูกเกินไปไหมนี่ยเขาจะรู้เองรู้เมื่ออะไรคนไม่ค่อยมาเพราะอะไรคนไม่ค่อยกินมันเพราะอะไรบางที่ขายถูกๆกันนะก็ไม่มีคนทําไมไม่มีคนน่ะโอ จานเตรียมไว้ไม่ดีช้อนเตรียมไว้ไม่ดีที่นั่งเตรียมไว้ไม่ดีบางวันนั่งไปเก้าอีขาหักขาหลุดขาล้มในขณะนั่งกินกันในขณะกินอยู่มีสัตว์อื่นๆมาร่วมกินด้วยอีกโอ้อถึงจะถูกยังไงก็ไม่มีคนนั่งอย่างเงี้ยม็เลยว่าสิ่งต่างๆทั้งหลายจะสอนเองจะสอนแม่ค้าเองแหละว,ว่าสมควรอยู่อย่างไรนี่ อันนี้คือปลบโลกกระทำความเป็นจริงที่เราใช้ชีวิตอยู่กันประจำนี่แหละเป็นการสร้างบุญสร้างบาร,รมีอยู่ในนั้นด้วยถ้าเราทำให้ถูกให้ตรงพร้อมจะเป็นบุญเกิดขึ้นทุกวันตลอดชาติอย่างยิ่งนะขอให้เต็มใจแค่นั้นเอง ็มใจที่จะกระทําทําด้วยความอิ่มเอิบปิติไม่ทําด้วยความคุณมัวบุญเกิดได้เอาละชาวนี้เราได้ได้สร้างบุญบารมีจากการให้ทานบารมีขออุทิศบุญนี้ ให้เปตาชนทั้งหลายจงมีสิทธิ์มีส่วนในผลบุญที่เราทำทั่วกันยะถาวารีวหาปูลาปาลิปูเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวสัมมิจตุสเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนะรโสยทามณิโชติราโสยทา สัพพีติโยวิวัตชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่คายุโกภวะอภิวาทนาสิลิสนิจังบุทธ,ธาปจายิโนจต,ตาโรธรรมาวัทันติอายุวโนทุกขังพระลัง